บ้านผมเนี่ยทำกันบ่อยมาก เราสามารถกินได้กับหลายอย่าง ปัดฝุ่นปัดอะไรเอาออกมาก่อนแล้วกันเผื่อถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สุดท้ายก็คือมาปั่น เครื่องมันร้อนมากเนี่ยมันจะทำให้ใบเนี่ยไหม้ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยโอ้โหสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Travel with Arun นะครับเป็นยังไงบ้างครับซีรีส์ทำอาหารของผมครับในวันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำนะครับเป็นอะไรพิเศษมากแล้วก็บ้านผมเนี่ยทำกันบ่อยมากเลยนะครับนั่นก็คือเพสโต้ นั่นเองนะครับผมซึ่งเพสโต้เนี่ยทำด้วยใบโหระพานะครับเป็น dip หนึ่งที่ว่าเราสามารถกินได้กับหลายอย่างมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้เพสโต้หรือเพเน่เพสโต้นะครับหรือจะเอามาทาบนขนมปังก็ได้จะเอามาเป็น dip กินกับ chips ก็ได้เหมือนกันนะครับเพสโต้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าทำง่ายมากเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับของที่เราต้องใช้เนี่ยง่ายมากหาได้ในตลาดใกล้ๆบ้านเลยนะครับก็คือใบโหระพาพริกแห้งกระเทียมแอลมอนด์นะครับแล้วก็พริกขี้หนูส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาไม่ค่อยใช้พริกขี้หนูกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวก็คือใช้พริกขี้หนูอยู่แล้วเพราะว่าต้องการให้มันมี spice ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม ส่วนผสมอีก3อย่างนะครับก็จะเป็น olive oil เกลือแล้วก็พริกไทยนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าเพสโต้เนี่ยทำยังไงบ้าง สิ่งแรกนะครับก็คือเราต้องเอาเครื่องปั่นออกมาก่อนนะครับก็ปัดฝุ่นปัดอะไรเอาออกมาก่อนแล้วกันเผื่อถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็นี่เครื่องปั่นแล้วก็ใส่ใบโหระพาเข้าไปนะครับ ง่ายมากขอบอกบางคนคิดว่าเพสโต้แบบโอ้ยทำยากมากเลยซื้อจากห้างซื้อจากฟู้ดแลนด์ซื้อจากท็อปดีกว่าขอบอกเลยว่าทำง่ายมากบ้านผมทำมันบ่อยมากเลยครับใส่ใบโหระพาเสร็จปุ๊บเราต้องมาใส่ olive oil กันนะครับถ้าเกิดไปดูตามเว็บนะครับเขาจะบอกว่าให้ใส่ประมาณสัก1 cup แต่ทีนี้เนี่ยผมใส่แค่ประมาณ3/4พอไม่ต้องใส่1 cup เพราะ1 cup ก็ผมว่ามันเยอะไปโอเคก็ใส่ใบโหระพาไปแล้วใส่น้ำมันมะกอกนะครับหรือว่า olive oil เสร็จปุ๊บก็มาใส่แอลมอนด์นะครับทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกเพสโต้เขาใส่ pine nut กันแต่ทีนี้ pine nut นี่เป็นอะไรที่หายากหน่อยอะไรที่หาง่ายก็คือแอลมอนด์หรือไม่ก็เป็นเม็ดมะม่วงนะครับนี่ผมใส่แอลมอนด์นะครับแนะนำนะครับถ้าอยากให้มันอร่อยและกรอบๆนะครับให้ roast แอลมอนด์ก่อนนิดนึงนะครับกระเทียมใส่ตามที่ชอบนะครับส่วนตัวเองผมใส่ประมาณ4 กีบ พริกขี้หนูก็ผมว่าตามอัธยาศัยเลยดีกว่า พริกแห้งอีกประมาณ2 เม็ดครับ พริกไทย แล้วก็เกลือ เสร็จแล้วครับเพสโต้ทีนี้ก็สุดท้ายก็คือมาปั่น ปั่นไปสักพักนะครับผมจะให้รอก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดเครื่องมันร้อนมากเนี่ยมันจะทำให้ใบเนี่ยไหม้ได้แนะนำว่าให้ปั่นไปแล้วก็เบรกไป นี่ครับก็เวลาปั่นไปชั่วคราวเนี่ยเราก็ขูดมันนิดนึงจะได้ปั่นละเอียดหมดนะครับไม่ใช่ว่าบางอย่างบางใบเนี่ยมันจะติด บนที่ปั่นแบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยโอ้โห ดูดีมาก ก็ถึงเวลา packaging ก็คือใส่เข้าขวด ทีนี้เวลาถึง packaging นะครับเราก็ดูเลยครับว่าเรามีขวดอะไรบ้างนะครับทีนี้ผมที่บ้านผมก็มีขวดกระจกว่างอยู่นะครับส่วนใหญ่เวลาทำ paste แล้วเนี่ยจะชอบใส่ในขวดกระจกมากกว่าเพราะมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นนี่เลย packaging ก็ ใส่เข้าไป เพสโต้สดๆนะครับที่เพิ่งทำเสร็จนะครับจะใส่ในตู้เย็นก็ได้ถ้าเกิดใส่ในตู้เย็นก็คืออยู่ได้ประมาณไม่เกิน2อาทิตย์นะครับแต่ว่าเนี่ยเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆผมก็เลยขอมา testing ก่อนเลยดีกว่าครับปังปิ้งขนมปังร้อนๆนะครับ อร่อยมาก ทำไม่ยากครับลองไปทำกันดูครับเพสโต้ครับวิธีสไตล์ของ Cooking with Arun นะครับหากใครได้ลองแล้วอย่าลืมไปคอมเมนต์ข้างล่างนะครับบอกว่าลองแล้วแล้วก็เป็นยังไงบ้างแล้วก็ในวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ